สามนาทีกับ ดรวี ดอท คอม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลังสองทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดรวีรพงศ์ หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า ดรวี ดอท คอม สำหรับท่านที่สนใจอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด โครงการอบรมในครั้งนี้เราจะเปิดเป็นรุ่นที่สามโดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าเจ็ด และเรียนต่อไปเป็นเวลาสิบเสาร์สถานที่คือมหาวิทยาลัยรังสิตอาคาร ที เอส ที Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ สนใจติดต่อคุณก้อย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โดยมีวิทยากรผู้มีชื่อเสียง ของประเทศไทยหลายท่านด้วยกันดังนี้ ท่านแรกคือ ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง ดร.เอกนิติเป็นผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจมหภาค และจะสามารถบรรยายให้เห็นภาพของ ผลกระทบของเศรษฐกิจไทยที่มีต่อตลาดหุ้นไทย ท่านถัดมาคือศาสตราภิชานรองศาสตราจารย์มานพพงศทัต จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์มานพได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักทางด้านอสังหาริมทรัพย์ไทย และเพื่อนๆคงจะได้เรียนกับอาจารย์อย่างลึกซึ้งเข้าใจว่าวงจรธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเป็นอย่างไรและแนวทางในการลงทุนควรจะทำอย่างไร คุณเกษรามัญชุศรี รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณเกษราเป็นทั้งรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์และยังเป็นกรรมการผู้จัดการของตลาด ทีเฟก ซึ่งจะมาบรรยายให้เห็นถึงความสำคัญของตลาดอนุพันธ์ที่จะมีผลต่อการลงทุน วันนี้เราไปฟังอาจารย์ประกาศิต ทิตาราม สมญานามว่า Wave Rider จะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ทำกำไรจากหุ้นด้วยกราฟ Technical Analysis
ไม่แม่น ก็คุณผิดตั้งแต่ตั้งกราฟแล้วไง นะครับ อืม นะครับ แล้วก็จำนวนแท่งจำนวนแท่งที่คุณดูในหนึ่งหน้าจอเนี่ย ควรจะมีประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แท่ง นะครับ อันนี้ ผมใช้ reference มาจากหนังสือเรื่อง Trading Chaos หนังสือชื่อ Trading Chaos ของดร. Bill Williams นะครับ เป็น recommend ของ ของเขา เขามีงานวิจัยสนับสนุนว่าทำไมถึงต้องดูหนึ่งหน้ากราฟเนี่ยหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แท่งนะครับ เขาเอาเป็นง่ายๆว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แท่ง คุณจะเห็นกราฟ วิ่งขึ้นและลงหนึ่ง cycle หนึ่ง cycle นะครับ คือ วิ่งขึ้นแล้วก็พัก ในหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แท่ง ในทุกๆ time frame ในทุกๆ time frame time frame ไหนก็ได้ ถ้าคุณมีหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แท่ง คุณจะเห็นราคาหุ้นวิ่งอย่างน้อยหนึ่ง cycle นะครับ ถ้าคุณตั้งจำนวนแท่งน้อยกว่านี้ คุณจะเห็นไม่ถึงหนึ่ง cycle นะครับ ถ้าคุณตั้งจำนวนแท่งมากกว่านี้ คุณก็อาจจะเห็นหลาย cycle การวิ่งขึ้นเรื่องวิ่งลงหลาย cycle ก็บางทีจำนวนแท่งมากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้กราฟมันเล็กแล้วก็มองลำบากนะครับ ส่วน indicator อย่าเยอะครับ อย่าเยอะ นะฮะแล้วก็การดู time frame การวิเคราะห์ราคานะครับ เราต้องดู time frame สามชั้น สามชั้นเป็นไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ indicator อย่าเยอะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ indicator หรือว่าเครื่องมือทางสถิติที่ใช้ในวิชา Technical Analysis เนี่ย มันจะมีสูตรคำนวณทางสถิติหลายรูปแบบมาก ซึ่งแล้วแต่นักวิเคราะห์เขาจะคิดค้นขึ้นมา หรือว่านักสถิติเขาจะคิดค้นขึ้นมา ซึ่งมันก็มีวิธีการใช้หลากหลาย มี indicator เป็นพันๆอย่างให้คุณใช้ เยอะมากนะครับ แต่โดยโดยความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราจัดกลุ่มให้ indicator คุณจะพบว่ามันมีอยู่ สาม ประเภทเท่านั้นแหละครับ ประเภทแรกคือ leading indicator นะครับ leading indicator คือ indicator ที่แสดงผล ให้เราเห็นอนาคตอันใกล้ indicator จะเร็วขยับก่อนราคา นะครับ อันนี้เป็น leading indicators เช่นอะไรครับ เช่นพวกที่ชอบคำนวณ indicator ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าศูนย์ถึงร้อยเช่น stochastic อาร์ เอส ไอ ซี ซี ไอ พวกนี้คือเป็น leading indicators นะครับ indicator ขยับก่อนราคาวิ่ง ราคาขยับนิดเดียว Sto หรือว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยวิ่งไป overbought ละ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ราคาถอยลงมา สองสามแท่ง ลงไป oversold ละ เสร็จแล้วก็ลงต่อ ก็ยัง oversold อยู่กันนะ พวกนี้คือเป็น leading indicators นะครับ leading แล้วก็ต้องมี lagging เนาะ <laughs> lagging indicator lagging indicator ส่วนใหญ่ เป็นพวกที่ใช้สูตรคำนวณด้วยค่าเฉลี่ย นะครับ ค่าเฉลี่ยจะเป็น lagging นะครับ เช่น เส้นค่าเฉลี่ย เช่น เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี พวกนี้ก็จะเป็น lagging แต่ว่า โดยปกติสูตรคำนวณของ เอ็ม เอ ซี ดี เป็น lagging แต่เราสามารถ ทำให้มัน leading ได้ด้วยการปรับค่าพารามิเตอร์ให้เหมาะสม นะครับ ก็ พวกนี้ถ้าเป็นสูตรคำนวณเป็นค่าเฉลี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น lagging ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ กลุ่มสุดท้ายคือพวกแสดง sentiment ของตลาด คือแสดงสถานะปัจจุบันของตลาด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น indicator ที่แสดงเกี่ยวกับ volume นะครับ เช่น ตัว volume เอง หรือ indicator ที่ชื่อ on on balance volume นะครับ หรือ indicator ที่แสดงเกี่ยวกับปริมาณการซื้อขายณเวลานั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้จะเป็น sentiment ของตลาด ดังนั้น indicator มันมีอยู่ สาม กลุ่ม เลือกใช้ให้เหมาะครับ เลือกใช้ให้เหมาะคืออะไรครับ อย่าไปใช้ซ้ำกัน เวลาคุณมี indicator คุณมี สาม อย่าง อย่างละกลุ่ม พอแล้ว นะครับ มี stochastic ก็ไม่ต้องใช้ อาร์ เอส ไอ มี อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ต้องใช้ stochastic เพราะมันคืออย่างเดียวกัน นะครับ โอเคไหมครับ ดังนั้น คุณบางทีคุณใส่อินดี้เข้าไปเยอะอะ แล้วก็เต็มหน้าจอไปหมดเลย แล้วถึงเวลามันก็ตีกัน นะครับ มี leading ตัวหนึ่ง lagging ตัวหนึ่ง sentiment ตัวหนึ่งพอแล้ว นะครับ อย่าเยอะนะฮะ การดูสาม time frame สามชั้นคือยังไง เป็นการมอนิเตอร์ราคา ใน ใน time frame ที่แตกต่างกัน นะครับ เปรียบเสมือนอย่างนี้ครับ เปรียบเสมือนว่า คุณเห็นภาพรวมก่อน เวลาเวลาคุณทำอะไรคุณต้องเห็นภาพรวมก่อน นึกออกไหมครับ อย่างสมมติอย่างที่เรายกตัวอย่าง คุณจะเดินทางจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด คุณรู้แล้ว คุณจะไปอุดร คุณต้องเอาแผนที่มาดูเพื่อเพื่อดูอะไรครับ ดูว่าคุณจะไปถนนเส้นไหน ถนนเส้นหลักๆมันถนนเส้นไหน อันนี้คือภาพรวม ถูกไหมครับ อันนี้ภาพย่อยลงไปคืออะไรครับ คุณก็ต้องดูลงไป อ๋อ ระหว่างเส้นทางเนี่ย มันมีกี่แยก มีสี่แยกตรงไหนบ้าง มีขึ้น มีลง มีตรงไหนบ้าง อันนี้ภาพ ระดับกลาง เพื่อให้คุณรู้ว่า อ๋อ คุณต้องผ่านกี่สี่แยก มีกี่เลี้ยว นะครับ ภาพย่อยละเอียดยิบคืออะไรครับ ในแผนที่เดินทางภาพย่อยละเอียดคือ อ๋อ ปั๊มตรงไหน ร้านอาหารตรงไหน โรงแรมตรงไหน จะแวะเข้าห้องน้ำตรงไหนดี อันนี้คือภาพละเอียด การดูกราฟก็เหมือนกัน นะครับ การดูกราฟก็คือ คุณต้องมี time frame ใหญ่ เพื่อดู overview ว่าตอนนี้เทรนด์ของตลาดเป็นยังไงครับ เป็นขาขึ้น เทรนด์ตลาดเป็นขาลง เทรนด์ตลาดเป็น sideway นะครับ นี่คือภาพภาพใหญ่ ภาพตรงกลาง <coughs> ภาพตรงกลางเราเอาไว้ใช้เพื่อทำแผนในการเทรด หาจังหวะเข้าซื้อหรือหาจังหวะขายนะครับ อันนี้คือภาพ time frame ตรงกลาง เพื่อดูว่าจะซื้อยังไงจะขายยังไง เอาไว้ทำแผนนะครับ ดูสัญญาณว่าอ่าซื้อได้แล้วนะ ขายได้แล้วนะนะครับ ส่วนภาพเล็กไว้ดูสัญญาณเตือนครับ สัญญาณเตือนนะครับ ราคาขึ้น คุณคิดว่าเออน่าซื้อบอกว่าราคาขึ้นไปเรื่อย คุณก็เอ๊ะ มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย จะขายได้หรือยังนะครับ ภาพเล็กมันจะมาคอยบอกว่าอ่ะแถวแถวนี้แหละ เริ่มหมดแรงแล้วนะนะครับ พวกนี้จะเป็นตัวบอกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราเราวิเคราะห์กราฟราคาเนี่ย เราต้องต้องดูถึง สาม time frame คำถามที่เราจะมักจะถามกันก็คือว่าแล้วแล้ว time frame ไหนบ้าง ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนนะครับ ถ้าเป็น day trade หรือคุณเป็น short term trade ที่เรียกว่า swing trade นะครับ พวกนี้จะไม่ใช่ investor ผมถือว่าเป็นนักเก็งกำไรนะครับ day trade คือเล่นหุ้นวันเดียว ไม่เอากลับบ้าน swing trade คือเล่นหุ้นถือว่าช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆ เก็งกำไรนะครับ แต่ถ้าเป็น medium term หรือว่า long term เนี่ย อันนี้ผมผมจะถือว่าเป็น investing ละนะครับ day trade วันวัน short term trade หรือ swing trade นี่ก็ซื้อถือหุ้นสัก ห้า วันอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ เต็มที่เดือนหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็สวิงละ ส่วน medium term ก็อาจจะเป็นหนึ่ง quarter สอง quarter แล้วแต่นะครับ long term ก็ครึ่งปีขึ้นไปเลยถึง หนึ่ง ปี up พวกนี้ก็ถือว่า long term นะครับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับสไตล์ของของของแต่ละคนว่าเป็นยังไง คุณเก็งกำไรหรือคุณ investing investing ก็มี สอง แบบถือระยะสั้น ลงทุนระยะสั้นกับลงทุนระยะยาวนะครับ ก็คือแบ่งกันตรงนี้นะครับข้างสองอันบนนี้เก็งกำไรสองอันล่างนี้ลงทุน แต่ลงทุนก็มีถือลงทุนระยะสั้นกับลงทุนระยะยาวนะครับ time frame ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า day trade คุณต้องเร็วฮะเร็วหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า time frame ใหญ่สุดของคุณก็มีแค่ day ตรงกลางก็ สามสิบ นาที เล็กสุด สาม นาที อันนี้ day trade นะครับ short term trade นะครับ อันนี้ก็ดู week ดู day เล็กสุดก็ประมาณ สามสิบ นาที แต่คุณคุณบอกว่าไม่ใช่ เราไม่ใช่ trader เราเป็น investor investor คุณก็ต้องดูอย่างนี้ ถ้าคุณเป็น short term investing นะลงทุนระยะสั้น ถือหุ้นสัก สาม เดือน หก เดือน ประมาณนี้ก็ดู week ดู day แล้วอาจจะอยู่ ร้อยยี่สิบ หรือ หกสิบ นาทีเล็กๆนะครับ แต่ถ้าคุณเป็น long term ถือหุ้น หก เดือน up ปีหนึ่งรับปันผลด้วย พวกนี้คุณก็ต้องดูดู month ดู week ดู day ไม่ต้องไปดู intraday นะฮะถ้าเป็น long term investing คุณไม่ต้องดู intraday นะครับ ไม่มีประโยชน์ ดูกราฟ day พอ ก็แสดงว่าดูดูกราฟแค่วันละครั้ง หรือดูกราฟอาทิตย์ละครั้งก็ได้ long term นะ ซื้อถือแล้วก็ดูมันคือบางคนทำใจไม่ได้ไง ขอดูทุกวัน มีหุ้นเสร็จเปิดดูทั้งวันเลย อย่างนี้คือผิดหลักการฮะนะผิดหลักการ แสดงว่าถ้าคุณคุณมีหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้วคุณเปิดดูราคามันทั้งวันเนี่ยคุณทำตัวเป็น trader คุณไม่ใช่ investor investor จริงๆ ถ้าจะคุณจะใช้กราฟมาช่วยในการลงทุน ดูเต็มที่เนี่ย วันละครั้งพอแล้ว กลับบ้านค่อยดู ปิดตลาดค่อยดูนะครับ คือสัญญาณซื้อเกิดวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยซื้อ ไม่ใช่สัญญาณซื้อเกิดวันนี้แล้ว ซื้อเลย <laughs> ผิด อันนั้นไม่ใช่ investor ครับ อันนั้น trader ละครับนะครับนะดังนั้นเวลาที่เราดูเนี่ย หน้าจอหน้าจอกราฟที่เราจะใช้วิเคราะห์เนี่ย เราจะต้องมีสองข้างประกอบกันนะสองข้างประกอบกัน ซึ่งสองข้างอย่างเงี้ย คุณสามารถมี indicator ที่ไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะ indicator แต่ละตัวมันทำหน้าที่ไม่เหมือนกันไง ถูกไหมครับ คุณก็มีสองข้างประกอบกัน สมมติข้างนี้เป็น week ข้างนี้เป็น day นะฮะ เราดู time frame ใหญ่ก่อน คุณจะเห็นว่าตอนนี้ราคาหุ้น ถ้าถ้าในภาพคุณคิดว่าราคาหุ้นใน week เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มันขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็ลงถูกป่ะ แล้วมันก็กำลังจะยกขึ้นมานิดๆ ใช่ไหมครับ ใน day คือกรอบสีส้มตรงนี้มันโชว์อะไรครับ โชว์โอ้ยลงมาละกำลังกลับขึ้นมา เห็นไหมครับ อันนี้คือเราก็สามารถมองเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ indicator มันก็จะโชว์ว่าใน week เนี่ยยังเป็นขาลงอยู่เลย อย่างเงี้ย เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ข้างล่างติดลบ ก็มองว่ายังเป็นขาลงอยู่เลย ดังนั้นเวลาเราวิเคราะห์ภาพอย่างเงี้ยเราก็มองว่า อ๋อ เทรนยังเป็นขาลงนะ แต่ใน day เนี่ยเกิดราคามันยกขึ้นมาเกิดการ rebound กลับตัวขึ้นมา ซึ่งขึ้นจริงหรือลงต่อยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือเราจะได้ประเมินสถานการณ์ถูกนะครับ นะฮะจะได้ประเมินสถานการณ์ถูกว่าอ๋อที่เราเห็นราคามันขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ย ตกลงมันมันขึ้นจริงหรือขึ้นหลอก นึกออกไหมเพราะบางทีมันขึ้นคุณซื้อซื้อเสร็จมันลง พอไปดูภาพใหญ่อ๋อยังลงอยู่ไอ้ที่มันขึ้นเนี่ย มันขึ้นแป๊บเดียว นะฮะ อันนี้เราเราก็สามารถมาประเมินได้นะครับมาประเมินได้ แล้วพอ พอเราทำแผนลงทุนเสร็จแล้วเราซื้อไปแล้วซื้อเสร็จเราก็จะมาดูภาพเล็ก ว่าตอนนี้ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง นะครับ อย่างกรอบสีส้มตรงนี้ ก็คือภาพหกสิบนาทีตรงนี้ นะฮะ มันก็โชว์ให้เราเห็นว่าอ๋อลงมาขยับขยับ เหมือนจะยังไม่ไปไหนเลย อย่างเงี้ยครับกราฟมันก็จะโชว์ให้เราดูว่าอ๋อราคาขึ้นลงขึ้นนี่ไงมันก็วิ่งอยู่แถวเนี้ย เก้าร้อยกว่ามาเก้าร้อยเจ็ดสิบวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนจะไม่ไปไหน นะครับอย่างนี้ก็คือ เราจะได้มาประเมินสถานการณ์ถูกแล้วทำแผนถูกว่าเราจะทำยังไงต่อไป นะครับ คือเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆใส่ความรู้เข้าไป นะครับค่อยๆใส่ความรู้เข้าไป ตอนนี้คือผมโอเวอร์วิวให้คุณดูก่อนนะครับ คราวนี้ กราฟที่เราจะดูเนี่ย volume ก็สำคัญ นะครับ volume ก็สำคัญปริมาณการซื้อขายก็สำคัญนะครับ volume เนี่ยมันสามารถบอกอะไรเราได้หลายอย่าง คือปกติถ้า